จที้องที่ทกลกได้ควาวานนแล้วก็เป็นกันตัวเองอย่างฉันคงไม่ชอให้ทีคได้ยินรอเปล่าโดยไดนมาพกับหัวใจที่อยู่ในมือพี่ได้ก็เมาใมว่าพามาชาจากที่มาก่อนบ่พีมาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันานบคนที่รัก I say อยากให้เธออยู่คืนนี้ไม่ไจะกอเธอทางคืนนี้ก็ไม่ถูกที่ฉันยอมใจอยากใช่วิตเดียวจะทราไปโอเคขอโทษบางครั้งไม่ดีอยากใีเธออยู่นั่นละ l <Sozial> I e อยากให้มีเธออยู่ชอบันไปอยากให้มีเธออยู่ แต่ฉันก็ไม่ได้พิเศษอยากให้เป็นยังไงอ้ะฉันในบีดับเบิ้ลอะไอนนแต่ฉันน้นชัดเจนน่นอนไม่ก็พูเม่เธอบอกอยากฟังเพลงรายโอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้ไลไม่เจออะ a ้นอนเ a บีฉันก็มีงานอยากก็เจอได้เข้าใจอะอารมณไม่ดีเจอเป็นอะไรก็บอกกับฉันได้เข้าใจอะ I don't know what i f e e l ามมช่โลกมันเปลี่ยนตั้งแต่ในโควิดนี้เที่ทุกโรกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกันตัวเองอาง่เอาไม่ชอบที่เคยได้ยินหรือเปล่าเธอได้โทรมาเทกับหุ่นยี่ยูนเมือพี่ดีก็เข้ามาในมือเพาะามาจากที่ม่อน่อนเพลงมาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานขอบคุณแต่นานที่รอไเซยังเธออยู่คืนนี้